Hello Hello สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม Doublekill Phatbeet นะ แล้วนี้ก็กลับมาเล่นเกม LINE Rangers กันอีกนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ช่วงของ รายการอีเวนต์ผ่านบี้กลางเดือนนะครับ ก็ตอนนี้มันคือช่วง Summer Festival ครับ เพิ่มโอกาสได้รับจากกาชา 3 เท่า ซึ่งตัวที่มาแจกครั้งนี้เขาบอกว่าไม่ธรรมดาทุกตัว โดยเฉพาะ 2 ใน 6 ตัวที่เป็นตัว limited ที่เอากลับมาขายใหม่อีกครั้ง ก็ในวันนี้ครับ เริ่มตั้งแต่4ทุ่มจะเป็น บาว2ตัว เป็นบาวบาร์บีคิวกับบาวเค้กซึ่งเป็นตัว limited ทั้งคู่ แล้วก็วันที่ 15ถึง17 นะ จะเป็นโคนี่นะครับ ปืนสลุดกับ แชมเปญ ส่วนวันที่ 17 นะถึง 19 จะเป็นแซลลี่แมวกวักทองคำกับแซลลี่เดย์แมชชีนนะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้ก็จะไปสุ่มกัน นะครับ ผมมีบี้พอนะ ความจริงผมไม่คิดจะอ่านวันนี้ครับแต่ว่า จู่ๆมีอีเวนต์นี้โผล่มามันยั่วน้ำลายผมอะ ผมเลยเรียก อีเวนต์นี้ว่าอีเวนต์ผ่านบี้กลางเดือนเลยก็ว่าได้ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกมันน่าเบื่อมาก มันไม่มีอะไรให้สุ่มเลย ก็ถือว่าดีมากที่ เขาเอาอันนี้กลับมา ผมจะเอาตามล่าหาแชมเปญกับเขาสิ ผมอยากได้แชมเปญมากนะจริงๆ คือมีแชมเปญถือว่ามันจะช่วยทีมได้เยอะเลยอะ เอาละครับ วันนี้มันคือวันแห่งบราวน์นะครับ พร้อมนะทุกคน ผมกดไป 22 ทีเอง 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 ครับ เรียบร้อยครับ ไปดูกัน โอ้พระเจ้าช่วย นี่ครับ ผ่านบี้กลางเดือนเพื่ออะไรครับ เพื่อได้ไอตัวบ้านี่นะ โคที่เสื้อคุมพูดมาทำมะเขือเปออะไร ฮะ ฉันไม่ต้องการแกสักหน่อย ฉันต้องการบาร์บีคิว เพราะบาวเค้กฉันไม่อยากได้แล้ว ฉันมีมันแล้ว เอาไว้ปั้นต่อจากก็ได้น่ะ กูเพิ่งบอกเมื่อกี้ว่ามึง กูไม่อยากได้มึง นี่คือเมื่อกี้เป็นร่างอุลตร้าของมึงใช่ไหม แล้วมึงก็มาเป็น7ดาว โอ้โห โคตรเหี้ยเลยมึงเอ้ย แล้วมึงจะให้พิโก้ริมหาดกูมาทำไม กูมีตัวหนึ่งแล้ว กูเพิ่งอัพไป8ดาวเอง มาตัวที่4แล้วจะให้กบ7ดาวกูมาทำไม กูไม่อยากได้ ฮะ โอ้ my god เกมนี้แม่ง What The fuck? What the fuck is wrong with you game? Oh my god มึงให้พิโก้ริมหาดกูมา2ตัวนะ ไอ โอ้โห เกมมึงจันไรละ โอ้อย่างน้อยมึงก็ให้ตัวหนึ่งอะวะ โอ้โห มันเอามาไม่ให้กูปั้นใช่ไหมเนี่ยเยี่ยมไปเลย โอ้ my god นี่ครับมัน โอ้ยผมว่าผมไปเก็บเอาไปตามหาแชมเปญยังจะดีสักกว่าเนอะ โอ้ยไม่ได้ความเลยกาชาเอ้ยงี่เง่าจริง ทุเรศว่ะ โอ้ เห็นไหมครับ ทำไมกาชามันทุเรศอย่างนี้เนี่ย ไร้ประโยชน์สิ้นดีเลย โอเคนะครับเดี๋ยว ไปดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง ไออีเวนท์ที่ไม่ใช่มันยังจะมาเนอะพี่โก้โอ้ตายละ อยากจะร้องไห้ เนี่ยครับผมมีบาวไงผมถึงไม่อยากจะได้ ผมอยากจะได้ไอบาร์บีคิว เนี่ยแล้วก็ได้บาว shortcake มา ก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไร แต่ถ้าทำไอ้เค้กเฉลิมฉลองได้ก็ดี มันมี skill ไอเนี่ย ใช้สามไปอัญเชิญศัตรูในขอบเขต มันมี skill นี้ด้วยนะฮะไอยกภาวะอมตะศัตรูก็ใช้ได้อยู่ ผมอยากได้ไอเนี่ยอยากได้ ไอบาร์บีคิวอ่ะ นี่ครับตอนนี้ผมก็เพิ่งทำมานะเอ็ดเวิร์ดเรือดำน้ำทำจากปั้นจาก8 ดาวมาเลยอะ ทำให้ทีมผมแข็งแกร่งขึ้นอีกเยอะ แต่ผมก็ใช้มูลฐานเอกแกร่งขึ้นอีกเยอะ เนี่ยพวกแกจะมาทำไมเนี่ย2ตัวเนี่ยฉันมี8 ดาวอยู่นะ จะเอาอะไรอัพวะเนี่ย เฮ้ย ลกไปหมด ของก็ไม่มีให้อัพแล้วมั้ง น่าเห็นไหมอ่ะ โถเอ้ย มาทำไมเยอะๆพี่โก้รู้ว่าอยากให้ปั้นอยากให้ปั้นเป็น8ดาวอุลตร้าแต่ใจเย็นๆก่อนมีหลายตัวที่ต้องรีบปั้น เพื่อที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งของทีม โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ด้วย โอ้ my god ไอตอนสุ่มตอนมีนาไม่7 ดาวนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่7 ดาวมา ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร เลีย โอ้ยกระจอกงงอยเหลือเกิน พระเจ้าช่วย เอ้ยรอบนี้ โอเคครับรอบนี้คือผมคิดว่าผมจะไปสุ่มรอบไอ้นั่นดีกว่าไปสุ่มหาแชมเปญดีกว่าเพราะว่าบาวมันไม่จำเป็นนะ ไม่มีบาวก็ชนะจริงๆนะ ไม่มีบาวบาร์บีคิวผมก็ชนะได้ ไปเช็ค PVP แป๊บนึงกัน โอเค โอ้ โอเคครับ PVP ตอนนี้ครับ จำได้ไหม part ที่แล้วผมอยู่แชมเปี้ยน2ตอนนี้ผมอยู่ Master 3แล้ว แต่ Master 3มันเริ่มอยู่ยากขึ้นนะคนก็เริ่มเก่งขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ก็มีชนะบ้างแล้วก็มีแพ้บ้าง โอ้โหแต่แพ้นี่ลบ rate โคตรเยอะเลย โหดร้ายอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปเช็คทีมก่อนไม่ต้องหรอก เดี๋ยวไปหาอะไรทำก่อนแล้วกัน ตามใจว่าวันนี้ผมจะทำอะไรดี เล่นอมยิ้มสักหน่อยดีไหม พระเจ้าช่วย300ออกมาได้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ <sighs> ผมต้องเซ็นเซอร์คำนั้นจริงๆใช่ไหมเนี่ย พระเจ้า โอเคโอ้ยนานจริง แบบอะไรวะ พิโก้7ดาวมา2ตัว ออกมาเพื่ออะไรครับ โคตรงงอ่ะ ผมนี่แบบโคตรอยากร้องไห้แบบออกมาทำมะเขือไว้ทั้ง2ตัว เดี๋ยวตูปั้นเองได้ไม่ต้องให้มาเยอะ แต่ถ้าได้7ดาวแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า เราจะไม่ต้อง ใช้โกบ8ดาวไงเราจะปั้นจาก7ดาวก็เอามาอัพ สบายออก คิดในแง่บวก เนี่ยทั้งเอ็ดเวิร์ดทั้งมูนช่วยกัน buff นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผม สามารถ ไต่ขึ้น Master 3ได้ อุ้ย ช่างเหอะผมไม่ได้หรอก เห็นไหมบอกอะ ได้ อะไรก็ไม่รู้ เกมโคตรจันไรเลย สามเท่าได้แค่7ดาวตัวเดียวนะโอ้โคตร ทุเรศว่ะ กดมั่วไงก็ชนะอยู่แล้ว โอเค ว้าวรอบนี้มันใจดีเว้ย ได้4ดาวมา5ดาวมันยากนะ <laughs> ฉันจะได้5ดาวนี่มันยากนะ เนี่ยครับเกมขี้งกมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวรอวันเสาร์นะ วันเสาร์จะเปิดกันอีกรอบหนึ่ง เอ้ยวันไหนวะ วันที่15วันไหนนะ13 14อ๋อ15มันจะเป็น4ทุ่มคือวันเสาร์ วันเสาร์ตอน4ทุ่มไอ้โคนี่วันโคนี่จะมา เอ้ยเอาบี้ไปหา ไอ้ ไปหาแชมเปญยังดีกว่าเยอะ เนอะ ไม่น่าเปลืองเลย <laughs> ได้แต่หัวเชื้อได้แต่หัวเชื้อพิโก้มา เหมือนมันบอกว่า ทำพิโก้ทำพิโก้ทำพิโก้ น่าทำอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวขอเวลาหน่อย ของไม่มี ของไม่มีจริงคุณผู้ชม คือกบเกิบนี่เอาไปปั้นไอ้เบิร์ดมาแล้ว โอเค โอ้สบายจริงมีทั้งมูนทั้งเอ็ดเวิร์ด นี่คือ การบัฟกระจายเลยเนี่ย แล้วก็ได้เค้กโรมา เพื่อ อีก2ด่านแล้วก็น่าจะพอนะวันนี้เพราะว่า วันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรมากหรอก คือกะว่าถ้าได้ตัวดีๆมาผมจะได้เอามาจัดทีมใหม่ แต่กลายว่าวันนี้ก็ หลอยถ้วย หลอยถ้วยมาก กาชารอบนี้แจกหัวเชื้อปิโก้เต็มเลย แบบ เปิดกาชาคราวที่ผมหัวร้อนมาก มันแบบลงทุนแทบตายไม่ได้อะไรสักอย่าง อย่างน้อยก็ได้หัวเชื้อปิโก้มาทั้ง2ตัวนะ คิดว่าผมควรจะทำปิโก้ดีไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่เห็นคนเขาบอกว่าใช้ดีนะปิโก้มันตัวช่วยอัดป้อมชั้นดีเลย อัดมันเป็นการอัดป้อมแบบระยะไกลอะแบบไม่ต้องนี่เลยนะ แบบป้อมแตกกลางฉากอะไรอย่างเงี้ย ผมไปดูใน PP เขาหลีกสูงๆแล้วเขาใช้มูลกันเลยใช้มูลแบบอัดป้อมอ่ะ เขาไม่ได้ใช้มูลแบบบัฟอย่างผมนะเขาใช้มูลเพื่ออัดป้อม ซึ่งเป็นอะไรที่โหดมากโอเค เดี๋ยวไปดูกิวอีกสักแป๊บหนึ่ง โอเค ผมจะยุบกิวไปหากิวใหม่ก็เสียดายกันอะไรอยู่ ผมไม่รู้ผมจะ ไป พึ่งพิงอยู่ที่ไหนดี ใครก็ได้ มาช่วยรับผมไปหน่อย น่าผมคือถ้าเกิดมีคนชวนผมอ่ะผมก็จะไปอยู่แล้วผมก็ คือว่าผมว่ากิวเนี่ยผมเริ่มตีไม่ไหวอ่ะผมก็จะ ย้ายกิวหนีไปพึ่งกิวอื่น ก็ใครครับที่ อยากได้ผมไปช่วย ขอผมอยากหาที่พึ่งพิงทางจิตใจมากเลย ให้ผมไปช่วยก็ได้หรืออย่างน้อยก็มาช่วยผมหน่อย มาช่วยผมถล่ม ทลายไอ้พวกนี้หน่อย ผมอยากได้เกียร์มากเลยนะตอนเนี้ย แม่นแย่นะ โอเคงั้นก็พอนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ทีวันเสาร์ไปเปิดกาชาหาแชมเปญกัน ซึ่งวันนี้ บทเรียนที่ได้ ผลจากการเปิดกาชาที่ได้คือโคตรห่วยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปคิดดูเฮียเรื่องปั้นปิโก้ ซึ่งผมคิดว่าปิโก้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเพราะว่า หลังจากที่ทำต่อที่ใช่ไหมพิสูจน์ตัวปิโก้ก็ใช้ได้อยู่มันเป็นตัวอัดป้อมที่ดีมาก ตัวช่วยอัดป้อมแหละ โอเคงั้นก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก็ โอเคนะใครที่อยากได้ ID ไลน์ผมก็ผมทิ้งไว้ข้างล่างอะมีอะไรมาคุยกันได้นะไม่ต้องห่วงหรอกโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย